เดี๋ยวจะตัดให้ดู ตรงนี้เดี๋ยวเรามาเช็คก่อน
อืมผลเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
เดี๋ยวมาเช็คก่อนว่าสีชมพูเนี่ยเรา เราผสมไปเมื่อ กลางเดือนกุมภาสีชมพูนี่จะเป็นรุ่นแรกที่จะ ที่จะ ผสมแล้วก็เก็บเกี่ยวได้อ่าจะครบห้าเดือนก่อน
เก็บเกี่ยวได้อะ สีชมพูไหนอยู่ตรงไหนดูยังไงสีชมพูอ๋อมันมีป้ายสีชมพู
เนี่ยเราจะทำแท็กแล้วจะติดสติกเกอร์ก็ได้ง่ายดี
อืม
เดี๋ยวลองเปิดดูว่า อันนี้เดี๋ยวเปิดจะเอพร้อมกันเลยนะว่ามัน มันดีร้ายประการใด อันนี้มุ้ง นะครับแล้วก็ผ้า โอ้ใช้ได้ อ่านี่เริ่มเข้าสีเหลืองนะครับ
โอ้โห
เห็นไหม เม็ดไม่ใช่น้อยนะ
สวยงาม
ใช้ได้ใช้ได้
อันนี้ประมาณกี่โลคุณพ่อ
นี่ประมาณห้าโล
ห้ากิโล
ห้ากิโลแล้วก็ไซส์ก็ไม่ไม่ถือว่าไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับพอ
สวย
ใช้ได้ใช้ได้อันนี้เริ่มวันที่อะไหรเดี๋ยวดูวันก่อนนะ อ่า ไม่แน่ใจนะสิบสามทับ สิบสามทับสองหรือเปล่า
สิบสามทับสองคือสิบสาม
สิบสามทับสองสิบสามทับสองเท่ากับวันที่สิบสามกุมภา สิบสามกุมภาถ้าสิบห้าพฤษ มีนาเมษาพฤษภา
ร้อยกว่าวัน
หนึ่งร้อยร้อยเจ็ดวันร้อยหกวันร้อยเจ็ดวัน รสชาติต้องขอชิมนิดนึง
อันนี้ ชิมได้เลยเหรอ
รสชาติเนี่ยไม่ควรจะได้เนี่ยรสชาติไม่ควรจะฝาดมาก ถึงจะอร่อยรสชาติที่อร่อยของอินทผลัมบาฮีเนี่ย รสมันจะนุ่มกลิ่นมันจะหอมเหมือนกับ น้ำอ้อยหรือน้ำตาลสดนะครับ
อือหือ มันขนาดนั้นเลยใช่ไหม
ที่จะอร่อยจริง อันนี้อันนี้ยังไปไม่สุดนะครับอันนี้จะชิมดูแค่นั้นเองว่ามันติดฝาดเยอะหรือเปล่า อันนี้น่าจะมีฝาดสัก ไม่ถึง ห้าเปอร์เซ็นต์
แต่อร่อย
จัดว่าอร่อย
ถ้างั้นผ่าน
อินทผลัมที่ดี อ่าที่อร่อย ไม่ควรจะมีความฝาดเกิน ห้าเปอร์เซ็นต์ ผมว่านะแต่ถ้า
อืม
ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ท่านอาจจะเคยชิมกันเนี่ยหรือเคยซื้อทานกันเนี่ย ผิดหวังนิดนึงอย่าเพิ่งสิ้นหวัง อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยนะ
เลิศ ถ้างั้นดีมาก
โอเค ผ่านผ่าน
แล้วจะเก็บเกี่ยวได้ช่วงไหนคุณพ่อ
ของเราน่าจะกลางเดือนกรกฎาแล้วกัน
กลางเดือนกรกฎา
คืออย่างถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบวันครบเนี่ย โอเคมันมันถึงจุดที่เก็บเกี่ยวได้แต่ต้องดูกันอีกทีหนึ่งว่าหนึ่งเนี่ยมันสุก มันสุกทั้ง มันสุกทั้งจันทร์หรือเปล่านะครับ
อืม
มันสุกทั้งจันทร์หรือเปล่าถ้ายังไม่ทั้งจันทร์เนี่ยก็ปล่อยเลยไปสักสิบวันสิบห้าวันมันจะได้ความหวาน หอมละมุนที่อร่อยจริงๆ ครับวันนี้วันที่สิบเจ็ด มิถุนายนนะครับเดี๋ยวเราจะลองมาชิมดูนะครับเพราะตั้งแต่ ใกล้ฤดูกาลเนี่ยเหลือหนึ่งเดือนตอนนี้น่าจะสิบเจ็ดก็ตีว่าเหลือประมาณสามสิบวันยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบวันนะครับมาชิมดูว่าความหวานมันมาหรือยังพอสีก็โอเคแล้วนะครับสีใช้ได้เนาะ ดูนะครับสีอืมครับ นะ ก็ถือว่า น่ากินอยู่นะครับเดี๋ยวผมจะลองชิมดูนะครับ ว่ามันเข้าสีหวานหรือยังนะครับ จากต้นนะครับ อืม ผมว่าความหวานน่าจะสักยี่สิบแปดเดี๋ยวจะลอง จะลองวัดดูยังไม่ถึงสามสิบ แต่ที่สำคัญ แทบจะไม่มีรสฝาดครับ ถือว่าอร่อย อ่าอันนี้เหลืออีกหนึ่งเดือนนะครับนะผลก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราจะมาทดสอบว่า อ่าเหลืออีกวันนี้วันที่สิบเจ็ดเนี่ย เหลืออีกสามสิบวันพอดีนะครับที่จะครบหนึ่งร้อยห้าสิบวันว่ารสชาติจะเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวเราใช้ใช้เครื่องดิจิตอลนะครับตัวนี้นะครับนี่ นะฮะ จะทำการเช็คความหวานนะครับอันนี้เราได้ผ่าแล้วก็สับนะครับ แล้วก็บดย่อยเป็นน้ำนะครับ อ่าอันนี้หยอดไปแล้วครับ เต็มไหม อ่า กดเลยนะ ครับเดี๋ยวเราจะมารู้โอ้สามสิบเอ็ดครับโอ้ขึ้นไวมากนะครับ สามสิบเอ็ดอ่ะเดี๋ยวจะให้กล้องจับง่ายๆนะครับว่าสามสิบเอ็ด บริกนะครับอันนี้สามสิบเอ็ดเห็นไหมอ่า โอเคสามสิบเอ็ดบริกนะครับซึ่งเหลืออีกหนึ่งเดือนความหวานน่าจะไปไกลกว่านี้ที่สำคัญ ที่สำคัญนะครับมันไม่ติดฝาดนะฮะ ที่ถูกใจมากเลยคือแทบจะไม่ติดฝาดเลยนะครับ ครับสวัสดีครับวันนี้วันที่สอง กรกฎาคมนะครับเราจะมาทำการเช็คความหวานนะครับเนื่องจากผ่านไว้ ระยะเวลาสี่เดือนสิบห้าวันนะครับก็น่าจะได้ความหวานที่เพิ่มขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบนะมันเฉลี่ยกันไปนะครับความหวานนะฮะอันนี้เราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ ความหวานที่ผมคิดว่าทานอร่อยไม่ควรจะต่ำกว่าสามสิบครับแล้วก็แทบจะไม่มีฝาดนะฮะเดี๋ยวเราจะลองทดสอบเลยนะครับ อันนี้เราประหยัดเวลานะครับเรา บดแล้วก็คั้นน้ำออกมานิดนึงนะครับ ขออนุญาตนะครับกดเลยปึ้ง โอ้สามสิบห้าจุดเจ็ดครับ อ่าสามสิบห้าจุดเจ็ดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูหน้าจอนะฮะ นี่เราซับออกก่อนครับ อ่า นี่ครับ ความหวานที่อร่อยผมว่าน่าจะได้สักสามสิบขึ้นนะครับ มันจะทานแล้วไม่เลี่ยนนะครับ อย่างนี้เขาเรียกว่าหวานลิ้นแตกครับ คนงานตรวจสอบก่อนตัดทุกครั้ง นะฮะลิ้นแตกกันทุกคนเลยครับ โอเคครับ วันนี้ขอบคุณมากครับสวนยั่งยืนอินทผลัมครับ หวาน เยี่ยมถูกใจไม่ถูกใจดูแล้ว กดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืม ซับสไครบ์นะครับ